นาทีเนี่ยชาร์ปละลาย อันนี้อันนี้อันนี้ไม่มีน้ำมันเลยนะครับพี่อันนี้ยังไม่มีน้ำมันเลย
ค่ะค่ะ
เหล็กตัวเนี้ยที่เขาเรียกว่าเครื่องทำ Hugger Machine Test เพราะว่าเนื้อเหล็กเนี่ยมันเป็นเนื้อเหล็กเดียวกับแหวนลูกสูบ
ค่ะ
นะครับเป็นเนื้อเหล็กเดียวซึ่งมันยังแวววาวอยู่เลยเห็นไหมฮะสะอาดสะอาดเลยเนาะ
ค่ะค่ะ
โอเคทีนี้ผมผมให้ดูก่อนว่าในนี้ไม่มีน้ำมันหล่อลื่นก่อนโอเค นะฮะ
มันจะเกิดยังไง
ใช่ฮะมันจะเกิดไงนี่ไม่มีน้ำมันเลย เห็นไหม
แบบ
จบแค่นี้ก่อน
พอแล้วพอแล้วเดี๋ยว
อ่าทีนี้มันก็จะเกิดการสึกสึกหรอครับเห็นไหมฮะ
อากาศสัมผัสอ่า โอ้โห
เห็นไหมฮะ
แค่นิดเดียวเองค่ะแป๊บเดียวเองค่ะ
อ่าแค่นี้เดียวฮะนะการหล่อลื่นทีนี้
ค่ะ
ทีนี้ผมจะให้พี่ดูอีกนะเช็ดเศษโลหะก่อนผมเปลี่ยนหน้าเหล็กนิดนึง
อืม
<coughs> ผมเปลี่ยนหน้าเหล็กอ่า อุ้ย คันนี้เป็นหน้าเหล็กที่เรียบเห็นไหมครับ
ค่ะ
เรียบเหมือนเดิมเลยโอเค
อืม
ทีนี้เราจะใช้น้ำมันหล่อลื่น เพราะว่าเครื่องยนต์เนี่ยถามว่าเอาน้ำมันหล่อลื่นเข้าไปทำอะไรครับเอาไปเพื่อให้เกิดการหล่อลื่นที่สมบูรณ์ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่พี่รู้ไหมครับการหล่อลื่นสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย มันจะต้องใช้เวลาเพราะหลังจากเครื่องยนต์ที่สึกหรอมากที่สุดพี่ทราบไหมครับว่าตอนไหน
ไม่ทราบ
ตอนที่สตาร์ทรถครับ
เออใช่ไหมนะ
ถูกต้องครับสตาร์ทรถเนี่ยพี่รู้ไหมครับว่าน้ำมันเนี่ยมันจะอยู่ก้นอ่างน้ำมันเครื่อง
ค่ะค่ะ
อยู่ก้นอ่าง
ใช่ค่ะ
แต่กว่าที่ปั๊มพอพี่เริ่มสตาร์ทปุ๊บหมายความว่าเครื่องยนต์เริ่มทำงาน
ค่ะ
แม่ปั๊มของตัวปั๊มน้ำมันนะฮะมันจะเริ่มปั๊มขึ้นไปข้างบน
โอ้
เพื่อเอาน้ำมันขึ้นไปฉีดลงมาล่าง
ค่ะค่ะ
แต่ในระหว่างนั้นน่ะข้างบนเนี่ยมันเกิดการสึกหรอสูงแล้วครับเราเรียกว่า
ค่ะ
dry friction นะเกิดการสึกหรอแบบรุนแรงครับการสึกหรอถึงได้เกิด ลูกสูบจะไปก่อน นะฮะมาอันที่สองเนี่ยเราเรียกว่า mix film นะข้างบน dry film ข้างสอง mix film mix film เนี่ยมันจะเป็นการหล่อลื่นที่ใกล้กับน้ำมันเครื่องมากที่สุดมันก็เลยเรียกว่า mix film แต่สุดท้าย full film เนี่ยหมายถึงว่าตัวที่อยู่กับก้นอ่างน้ำมันเครื่องการสึกหรอน้อยครับแต่มีเหมือนกันแต่น้อย
อืม
อ่าทีนี้เรามาดูว่าถ้าเกิดน้ำมันหล่อลื่น นะ อันนี้ผมใช้ผมไม่เอ่ยผมขอเอายี่ห้อออกนะครับจัดจรรยาบรรณแต่จริงๆมันคือสังเคราะห์ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
โอเค ทีนี้เราเราต้องการหล่อลื่นนะอันนี้ผมก็ใส่น้ำมันหล่อลื่นเข้าไป โอเค เนี่ยเราทำการหล่อลื่น เครื่องยนต์เริ่มวิ่งด้วยการหล่อลื่นมันนำหล่อลื่นเพื่อเป็นการ ลดการสึกหรอ เห็นไหม อ่าพอใช้ใช้ไปเสียงเริ่มมาก่อนละ เห็นไหมเริ่มไปละ พอละแค่นี้พอ การสึกหรอเกิดละ เขาเรียกว่าการเกิดการ friction นะครับ อ่ะ คราวนี้ผมให้ดูการสึกหรอใหม่
อ่า
นี่คือการหล่อลื่น ใช่ไหมนี่ขนาดมีน้ำมันหล่อลื่นถามว่าน้ำมันหล่อลื่นที่ว่าดีที่สุดของเราคืออะไรครับใครว่าน้ำมันหล่อลื่นดีที่สุดไม่ว่าจะเป็นเกรดห้าร้อยกว่าบาทเจ็ดร้อยกว่าบาทหรืออะไรกี่เท่าไหร่ก็แล้วแต่แต่ถามว่าแล้วมันลดการสึกหรอที่สมบูรณ์แบบได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมครับ
ค่ะ
ไม่เลย เห็นไหมเพราะเพราะว่าทีนี้พี่มาดูวงจรชีวิตของเครื่องยนต์มันมีอยู่แค่นี้พี่ ง่ายๆเลยครับ วงจรชีวิตของเครื่องยนต์โทษนะอ่ะผมใช้นี่ รถใหม่ป้ายแดงนะฮะช่วงรถเนี่ยมันมีทั้งหมดสามช่วงครับพี่ ช่วงแรกเนี่ยช่วงเริ่มต้นใช้งานเรียกว่าช่วง run-in นะฮะรถใหม่ป้ายแดงแต่การสึกหรอก็ยังมีนะพี่
ค่ะ
นี่เป็นกราฟของวิศวกรเครื่องกลนะครับ แต่สักระยะหนึ่งเขาเรียกว่าช่วงใช้งานปกติ พี่ก็ใช้ไปสองปีสามปีสี่ปีเอาละรถเรามีปัญหาแล้วกันนี้
ค่ะ
การสึกหรอสุดท้ายจะเริ่มเกิดครับ ถ้าเปรียบเป็นคนก็เกิดแก่แล้วก็เจ็บแล้วก็ตายครับ ง่ายๆเลยเพราะฉะนั้นรถเครื่องยนต์ทุกคันไม่มีคันไหนจะอยู่กับเราได้ตลอดชีวิตหรอกครับ เสื้อผ้าเราก็ต้องมีเก่าแล้วซักทิ้งไป
ค่ะ
ขาดเปลี่ยนไปเครื่องยนต์เหมือนกันครับมันเป็นของใช้
ค่ะ
แต่ทีนี้ถามว่าเขาก็เลยมีความคิดค้นว่านักเคมีเนี่ยนะฮะพยายามคิดค้นทำยังไงก็ได้ให้การสึกหรอของเครื่องยนต์เนี่ยอยู่กับเราได้ยาวนานที่สุดแต่จะสึกหรอเหมือนกันครับแต่น้อยมากแล้วก็นานมาก มันก็เลยเกิดเป็นเคมีตัวนี้ขึ้นมา เราเรียกว่านวัตกรรมนะฮะทีนี้ผมให้พี่ดูก่อนทีนี้ผมเอาแผลเดิมก่อนนะครับผมยังไม่เปลี่ยนหน้านะ
ค่ะอ่ะ
Hugger เราเรียกว่าสารเสริม เราเรียกว่า Metal Conditioner ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นนวัตกรรม ที่เราคิดค้นขึ้นมาเราผลิตขึ้นมาด้วยการเอา Oil Additive นะครับมาผ่านกระบวนการ Homogenize นะฮะผ่านกระบวนการ Homogenize มีกระแสไฟฟ้าเข้าไปช่วยมีความร้อนเข้าไปช่วยจำนวนรอบไม่ต้องต่ำต้องไม่ต่ำกว่า หกพัน รอบในการผลิต เพื่อให้เกิดเป็น Metal Conditioner หรือเราเรียกว่าไอออนโลหะครับ เนี่ยพี่ดูดีๆอ่ะมันจะมีร่องเป็นร่องร่องเป็นเสี้ยนเห็นไหม
เห็นค่ะ
อ่านะโอ้สายตาพี่เยี่ยมมาก
เป็นร่อง
นะครับ
<laughs> เดี๋ยว
โอเคคราวนี้ผมจะให้พี่ดูสารเสริมตัวนี้นิดเดียวพออ่ะ
ตัวนี้หนืดนะ
ไม่ครับความมันมันมันจะเท่ากับ
ย่อ
สิบ ดับเบิลยู สี่ ครับ ทีนี้ปึ๊บ เนี่ยผมใส่เข้าไป เสียงพี่จะเบาขึ้น ควันจะไม่มี การเสียดสีแทบจะไม่เห็นนะ เห็นไหมฮะ ผมใส่พี่อีกลูก สี่ลูกเลย
น้ำหนักมากขึ้น
อ่ะ สตาร์ทเมื่อไหร่ก็ทำงานครับ สตาร์ทเมื่อไหร่ก็ทำงานครับ เห็นไหมนั่นหมายความว่าพี่สตาร์ทชึ่งปุ๊บการสึกหรอพี่ที่เคยเกิดเป็น dry film เนี่ยหรือว่าเป็นเป็นเป็น dry friction เนี่ยจะหายไปเลยครับ เพราะตัวนี้มันจะไปเคลือบทุกๆชิ้นส่วนของเครื่องยนต์ทั้งระบบฮะทีนี้ผมให้พี่ดูการสึกหรอก่อน เอาแผลเดิมกันนะผมยังไม่พูดถึงรถใหม่ป้ายแดงนะ เอาแผลเดิมก่อน เห็นไหมฮะ มันจะแววขึ้น
อ๋อ
มันจะขับผิวให้สวยขึ้น พูดง่ายๆไอออนโลหะนี่มันเข้าไปแทรกซึมครับ อ่าทีนี้เอาใหม่ผมเปลี่ยนหน้าเลยเอาชัดๆเลยอันนี้ ถ้าเป็นรถใหม่ป้ายแดง ใช้กันเริ่มต้นเลยครับ ที่ศูนย์บอกว่ารถใหม่ป้ายแดงเนี่ยต้องเข้าศูนย์เข้าศูนย์นะครับเดี๋ยวมาดูเลย
ใช่
นี่
ระยะเท่าไหร่เท่าไหร่ได้
ใช่ครับการสึกหรอเกิด
ใช่
อันเนี้ย เห็นไหมผิวน่าจะเรียบเหมือนเดิม
อ๋อ
โอเค
อืม
เราเริ่มใช้ตั้งแต่รถใหม่ป้ายแดง นะ ผมใส่ตั้งแต่ป้ายแดงเลยนะครับเนี่ยเราใส่ตั้งแต่ป้ายแดง Hugger ขอให้เครื่องยนต์เริ่มร้อนมันจะวิ่งเข้าหาหมดเลยครับ เพราะมันเป็นไฟฟ้าสถิตในตัว นะ การสึกหรอก็แทบจะไม่มีเสียงจะเงียบ อัตราการเร่งจะดี หนึ่งลื่นสองไม่ร้อนสามไม่สึกหรอ ทำงานเมื่อไหร่ก็ตอบสนองทันที
แล้วที่น้ำหนักคุณนะ
ครับ อ่าคราวนี้ผมให้พี่ดูตรงนี้ก่อน เป็นไงครับ
โอ้ มันไม่มีรอยเลย
กับ กับแผลนี้เป็นไงครับ ต่างกันไหม
ต่างกันมากเลยนะ
อ่าเห็นยังแล้วพี่ว่าคราวนี้เครื่องยนต์จะเบาไหมครับ
เบาสิมันจะ smooth มันจะลื่นไหลใช่ไหม
ถูกต้องครับอ่าทีนี้เครื่องยนต์จะเบาอ่า ทีนี้ผมกำลังบอกทีนี้เราไม่มีน้ำมันเครื่องเลยเหมือนเมื่อกี้ผมเช็ดออกก่อน ผมเช็ดออกเลย เกลี้ยงครับน้ำมันไม่มีละ
ค่ะ
แห้งเลยพี่จับดูได้เลยไม่มีเลยครับ
ค่ะ
อ่าอันนี้ก็ไม่มีละนะ
ค่ะ
เมื่อกี้ถ้าไม่มีน้ำมันเครื่องเป็นไงพี่
ไม่นะ
ไม่รอดฮะ ยังไงก็ต้องสึกหรอถูกไหมครับ แต่นี้ก็ยังวิ่งได้สบายๆครับ เพราะฟิล์มตัวนี้มันเข้าไปเคลือบแล้ว
เคลือบเคลือบเมื่อสักครู่นี้
ต้องครับ
แม้แต่เช็ดออกแล้วก็ดู
เราเรียกว่าไอออนโลหะมันเข้าไปทำงาน อ่าโอเค คุณหมอเอาน้ำร้อนให้มดหน่อย แค่นี้ขอแค่นี้
อันนี้เลยก็ได้
อ๋อนี่เลยโอเค น้อยไป
โอเค
โอ้ ทีนี้เดี๋ยวก่อนนะเครื่องยนต์มันไม่ใช่เฉพาะอันนี้เดี๋ยวต้องถามเขา
อ่าอันนี้เหมือนพี่ดูตัวนี้นะครับ พี่จะถามว่าแล้วมันทำงานต่างกับน้ำมันเครื่องยังไงทั่วๆไปโอเค อันนี้คือน้ำมันเครื่อง ถูกเนาะ น้ำมันเครื่องโอเคน้ำมันเครื่องผมเอาน้ำเนี่ยเป็นฉากกั้นผมอยากให้พี่รู้ว่านะครับการทำงานของเครื่องยนต์เนี่ยปกติ ตัวนี้น่ะมันจะอยู่ก้นอ่างน้ำมันเครื่อง แต่ผมเอาน้ำเนี่ยเป็นฉากกั้นจะให้พี่รู้
ค่ะ
ทีนี้การทำงานของ Hugger กับตัวนี้ โอเค เดี๋ยวเอาตะเกียบก่อน น้ำมันเครื่องจะเป็นตัวนำพา สารเสริม Hugger จะไม่รวมตัวกับน้ำจะไม่รวมตัวกับน้ำมันมันจะวิ่งเข้าหาโลหะอย่างเดียว
วิ่งไปก่อนเลย
ถูกต้องครับ
อะไรนะ
ถูกต้องครับ เพราะฉะนั้นโลหะทุกอย่างมันจะดูถูกเคลือบด้วยตัวนี้ครับพี่ ที่ผมทำให้พี่ดูเนี่ยเห็นไหมไม่มีน้ำมันเครื่องก็ยังไม่สึกหรอ เห็นยัง เวลาน้ำมันเครื่องพี่แห้งทำไงครับตอนนี้ เวลาน้ำหม้อน้ำพี่แห้งทำไงครับเครื่องน็อกพัง
เนาะใช่เสียเลยแล้ว
ถูกต้องครับอันนี้คืออันนี้คือสารเสริมนะ
เนี่ย
ซึ่งสารเสริมของผมตัวเนี้ย
มันยังเคลือบอยู่ พอแห้งแล้วมันยังเคลือบอยู่
ถูกต้องครับถูกต้องครับเนี่ยเนี่ยตอนนี้มันอยู่พี่เนี่ยตอนนี้มันอยู่เนี่ย
ใช่ไหม เออใช่
ครับ เดี๋ยวตอนนี้ถ้าผมเอาน้ำมันเครื่องทั่วไปมาเทสก็ไม่สึกหรอครับ เพราะว่าตัวสารเสริม Hugger มันเคลือบไปแล้ว ทีนี้ตัวนี้ถามว่า มันมีหน้าที่เข้าไปช่วยปกป้อง เครื่องยนต์เราทุกๆชิ้นส่วนเครื่องยนต์ให้มีระบบการทำงานที่ สมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คู่กับน้ำมันเครื่องทั่วๆไปได้เลยครับ พี่ใช้น้ำมันเครื่องทั่วๆไปเท่าไหร่แล้วแต่แต่ตัวนี้มันทำงานต่างกัน เพราะฉะนั้นเวลาพี่ถ่ายน้ำมันเครื่องตัวนี้ออกไปตัวนี้ยังอยู่ครับ ตัวนี้จะมีอายุการใช้งาน สองหมื่น ถึง สามหมื่น กิโลเมตร
ค่ะ
เพราะฉะนั้นน้ำมันเครื่องพี่หมื่นกิโลเมตรพี่เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง สองสาม ครั้งพี่ค่อยมาใส่ Hugger สักครั้ง เพราะตัวนี้ตัวแดงเนี่ยมันจะเคลือบประมาณห้าสิบไมครอน นะฮะอ่าทีนี้อันนี้คือตัวสารเสริมประสิทธิภาพเครื่องยนต์ ที่มันช่วยลดภาระการทำงานของเครื่องยนต์ให้ flow ขึ้น ลดภาระเลย ทำให้เครื่องยนต์พี่เนี่ยเรียกว่า friction modify
อ่ะ
ดีขึ้น นะครับอ่าอันนี้อันนี้อันนี้ตัวหนึ่งที่ผมนำเสนอนี่คือตัวสารเสริม
ค่ะ
ทีนี้ผมจะสาธิตอีกตัว
แต่ว่าแต่ว่ามันมันต้องใช้คู่กับน้ำมันเครื่องทั่วไปด้วยหรือว่าเราเราไม่ต้องใช้และอันนี้
ไม่ใช่ครับน้ำมันเครื่องก็คือน้ำมันเครื่องครับ
อ๋อ
น้ำมันเครื่องก็คือน้ำมันเครื่องครับ
เออน้ำมันเครื่องต้องใช้ปกตินั่นแหละ
ถูกต้องครับเพราะน้ำมันเครื่องนี่มีหน้าที่เป็นตัวนำพา
อ่า เข้าใจเข้าใจเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
ปกติครับ หล่อลื่นอยู่ตลอดแต่ถามว่าแล้วฟิล์มตัวนี้เข้าไปเคลือบตลอดเคลือบตลอดแต่ตัวนี้มันเหมือนพี่สระผมอะครับแต่พี่ต้องใช้ครีมนวดช่วย
อ่า ใช้พิมพ์ด้วย
พอครีมนวดมันทำให้อะไรฮะเส้นผมเนี่ยเป็นแวววาวแล้วเป็นเกราะป้องกันอีกครั้งหนึ่ง
เออวาวเลื่อนฮ่าฮ่าฮ่า
ถูกฮะมันทำให้เคลือบเส้นผม คล้ายกันครับการทำงาน
อ๋อ เข้าใจค่ะ
อันนี้คือทรีทเมนต์
อ่ะ
เพราะฉะนั้นเราไม่พูดถึงทรีทเมนต์เส้นผมอันนี้เป็นทรีทเมนต์เครื่องยนต์
เครื่องยนต์
ใช่ครับเอ่อทีนี้คำถามก็จะถามพี่ว่า สินค้าเราเนี่ยนะฮะเราจดทะเบียนเมื่อปี สองพันห้า ร้อยสี่สิบหก ลิขสิทธิ์ไว้ เพราะเรานำเข้านะครับ
เป็น
เสร็จปุ๊บเนี่ยผมมาผลิตบ้านเราประเทศไทย สิบห้า ปีแล้วครับที่บริษัทเราเปิดมา สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นี่ปีเท่าไหร่ครับ หกหนึ่ง
หกหนึ่ง
โอเค สิบห้า ปีแล้วเนาะ
สิบห้าปี
ครับ สินค้าผมเดี๋ยวผมจะสาธิตตัวนี้อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้เราเรียกว่า Innovation Treatment ครับ ไม่ใช่น้ำมันเครื่องนะครับ ไม่ใช่ Engine Oil นะฮะ แต่มันเป็น Innovation Treatment ผมต้องใช้คำคำนี้ผมผมเรียกมันว่า Imagination เหนือจินตนาการครับ เดี๋ยวผม test ให้ดู โอเค ส่วนตัวเนี้ยก็คือ Hugger Red ที่ผมสาธิตให้คุณพี่ดูตัวนี้คือ Hugger Red ตัวนี้ตัวท็อปบริษัทตอนนี้ก็คือเคลือบ ห้าสิบ ไมครอน โอเค
ค่ะ
นะครับ ตัวนี้เป็นตัวรองท็อปตัวขวดสีดำ ไม่ได้อยู่ในระบบเครือข่าย แต่เป็นระบบค้าส่ง อันนี้ผมส่งอยู่ต่างประเทศด้วย แล้วก็เมืองไทยด้วย
ค่ะ
นะครับ ส่วนตัวนี้ที่จะนำเสนอก็คือ Injector Cleaner ระบบล้างหัวฉีดของเครื่องยนต์ทำไมต้องล้าง อันนี้คือระบบเชื้อเพลิง เดี๋ยวผมจะคุยให้พี่ฟังอีกรอบหนึ่ง นะครับ ผมนำเสนอสินค้าก่อน ส่วนตัวนี้เป็นสารเสริมสำหรับรถมอเตอร์ไซค์ สำหรับรถมอเตอร์ไซค์ที่เป็นคลัตช์เปียกฮะ นะที่เป็นคลัตช์เปียกนะ ตัวนี้เป็นระบบเกียร์ออโต้กับเกียร์ธรรมดา สำหรับใส่ในห้องเกียร์อย่างเดียว ไม่เหมือนกันนะครับ
ค่ะ
อย่าเข้าใจผิดสารเคมีแต่ละตัวนี่คนละอย่างเลย
แยกหน้าที่ไม่ใช่หน้าที่นะคะเข้าใจค่ะ
ใช่ฮะแยกหน้าที่หมดครับ ส่วนตัวนี้ก็คือเป็นใบ certificate ที่เราส่งสารเคมีแต่ละตัวแต่ละตัวเข้าไป
ไป test ได้
ใช่ครับ test หมดครับ
ได้ได้ได้มา
ของผมเนี่ยได้ผล หนึ่งเอ
ค่ะ
นะครับพี่ โทษที
โอเค
บังเอิญมันได้จริงๆครับ ได้ผล หนึ่ง เอ ทุกตัวมันจะมีผล หนึ่ง เอ หมด มันจะเขียนไว้เป็น หนึ่ง เอ หนึ่ง เอ คืออะไรครับ หนึ่ง เอ ในความหมายมันจะบอกเลยครับพี่ ไม่มีฤทธิ์เป็นกรดตกค้างกับเครื่องยนต์ทำให้เครื่องยนต์เสียหายทุกกรณีครับ ไม่ทำลายแดง ไม่ทำลายบอล ไม่ทำลายตะกั่ว ไม่ทำลายทองแดง โอลิงซีลต่างๆ ไม่เป็นอันตรายเลยครับ เพราะฉะนั้นเคมีบางตัวเนี่ยเป็นอันตรายนะครับ แต่นี้ไม่เป็นครับ สบายใจได้
ค่ะ
ผมขายมา สิบห้า ปีแล้วอะ เบนซ์ผมซื้อมาตั้งแต่ป้ายแดง ผมก็ใส่ตั้งแต่ป้ายแดงอะ ตั้งแต่ปี สองพันสี่อะครับ โอเค อันนี้เป็นใบจาก test car ครับ เราเอารถใหม่ป้ายแดงขึ้นห้อยเลย ออกจากศูนย์วันนั้นเอาขึ้นห้อยวันนั้นเลยครับ
test เลย
test เลยฮะ เอาขึ้นห้อยโดยที่ยังไม่ได้ใช้ของ Hugger ใดๆเลยครับ เอา test ก่อน
เออค่ะ
หลังจากนั้นเราเอาลงมาเราถ่ายทิ้งหมดเลยครับ ทุกอย่างของเหลวทั้งระบบ ใส่ Hugger ทั้งระบบ
ที่มากับรถป้ายแดงนี่นะ
ถูกต้องครับผมถ่ายทิ้งหมดเลยครับ
แล้วของพวก แล้วมาใช้กับของพวกนี้
Hugger ทั้งทั้งระบบเลยครับ
แล้วเป็นไง
ผลกลับกลายเป็นว่าบวกบวกบวกครับ เครื่องยนต์เงียบลง อัตราการเร่งดีขึ้น เห็นไหมค่าการสึกหรอลดลง ทุกอย่างดีหมดครับพี่ ผมพูดได้แค่นี้ ในเมื่อทุกอย่างดีหมด ผมถามว่าวันหนึ่งที่เรากินอาหารเสริมเราไม่สบาย เราไปกินอาหารเสริมสมมติอย่างนึงแล้วมันถูก พอมันถูกปุ๊บ ผมไปตรวจอีกทีหมองงอ่ะ ว่าทำไมร่างกายเราดีขึ้น โลกมันเปลี่ยนไปนะพี่เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจว่ายุคนี้มันเป็นยุค
ค่ะ
globalization แล้ว มันไม่มีคนโง่ให้เราหลอกหรอกครับ
ใช่
เพราะฉะนั้นเราต้องคุยเรื่องของจริงก่อนนะ นี่คือตัวนี้นะครับ อ่า ทีนี้ถามว่า ผมถามว่าแล้วเครื่องยนต์จริงๆมันต้องการอะไรครับพี่ เครื่องยนต์จริงๆมันต้องการอะไรครับ และเครื่องยนต์จริงๆมันมีอะไรบ้างครับ มีแหวน มีลูกสูบ มีก้าน มีข้อเหวี่ยง มีชาร์ป
ค่ะ
รถทุกคันทั่วโลกผลิตจากตัวนี้ทั้งหมดครับ
มันต้องอย่างนี้แหละ
แล้วมันมีอะไรที่นอกเหนือกว่านี้ไหมครับ หรือว่ามันผลิตด้วยทองคำมีไหม
ไม่มี
คงไม่มี เพราะฉะนั้นการสึกหรอเหมือนกันหมดครับ เพราะฉะนั้นผมบอกว่า พี่บอกว่าคนนั้นบอกฉันกลัวใส่แล้วพัง แล้วมันต่างกันตรงไหนครับ เนี่ยรถผมก็เป็นอย่างเงี้ย รถผมตับไตไส้คงถ้าเป็นคนก็เหมือนกันเลยครับ มีตับ มีม้าม มีหัวใจ มีปอด มีทุกอย่างเหมือนกันหมด แล้วถามว่า แล้วรถพี่อ่ะจะราคากี่แสนก็ช่าง รถผมจะราคากี่ล้านก็ช่าง ภายในก็เหมือนกันหมดครับ
อ่า
มันต่างกันตรงไหนครับ ตอบผมทีมันต่างกันตรงไหน เห็นไหม เพราะทำไมผมต้องพูดตรงนี้ครับ ผมต้องว่ารถจริงๆมันต้องการหนึ่งลื่นสองต้องการไม่ร้อนสามต้องการความไม่สึกหรอ พอเครื่องยนต์สมบูรณ์ปั๊บการเผาไหม้ก็สมบูรณ์ครับ พอการสมไหม้สมบูรณ์ปุ๊บพี่ดูว่าการหล่อลื่นของมันจะเป็นยังไงครับ โฟลว์หมด ดีหมด ผมกำลังพูดถึงตัวนี้ครับพี่ว่าเรากำลังจะบอกถึงว่า เนี่ยกระบวนการการผลิตเราถ่ายออกมา สามสี่ร้อยเท่า ลูกเหล็กเมื่อกี้ที่พี่เห็นน่ะ เห็นไหมจากที่ไม่สึกหรอเลยอ่ะ พอใช้ไม่มีน้ำมันเลยทำไมเกิดการสึกหรอครับนะลูกเหล็กธรรมดา แต่พอสึกเกิดการสึกหรอเห็นเป็นร่องเลย นี่เราขยายมา แต่พอใช้ Hugger เข้าไปปุ๊บ ไอออนโลหะเข้าไปทำให้ผิวโลหะพี่เรียบขึ้น การสึกหรอไม่เกิดครับ เราเรียกว่าเป็นฟิล์มป้องกันการกระแทก หรือการเสียดสี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เครื่องพี่ก็ดีขึ้น ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่ที่มันช่วยทำให้เครื่องยนต์พี่ดีขึ้น ความร้อนลดน้อยลงนะฮะ การสึกหรอลดลง อายุการใช้งานเครื่องยนต์พี่ยาวไหมครับ คันนี้ ยาวครับ
ยาวขึ้น
ถูกไหม เพราะฉะนั้นถามว่าร่างกายเราอ่ะ ผมยกตัวอย่าง ผมออกกำลังกาย แต่ถามว่าสมัยนี้ออกกำลังกายอย่างเดียวพอไหมครับ โรคภัยอะไรมาเยอะแยะหมดแปลกๆ แต่ผมมีอาหารเสริมกินด้วย แต่พอกินเข้าไปปุ๊บผมรู้สึกร่างกายผมสตรองขึ้น แข็งแรงขึ้น รถก็เหมือนคนอ่ะพี่ มีเกิดมีแก่มีเจ็บมีตายอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ครับ อ่ะโอเค ตัวนี้คือที่ใช้สารเสริมฮะ ตัวนี้คือที่เป็นหัวเชื้อครับ เนี่ยตระกูลหัวเชื้อ อย่าอย่าอย่าถ่ายลงไปนะครับ นี่คือหัวเชื้อ ผมให้พี่ดูก่อน การใช้หัวเชื้อกับสารเสริมเนี่ยมันต่างกัน พี่ต้องเข้าใจกันนะ สารเสริมเนี่ย เราเรียกว่า metal conditioner หรือไอออนโลหะ เพราะฉะนั้นมันจะทำหน้าที่ต่างกันกับน้ำมันหล่อลื่น แต่ไม่ใช่น้ำมันหล่อลื่นไม่ดีนะครับ ผมกำลังจะบอกว่ามันช่วยทำให้เครื่องยนต์ของพี่อ่ะมีประสิทธิภาพเหนือกว่าที่ใช้อยู่มากขึ้นมากขึ้นทีเดียวครับ
มากขึ้นอ่ะ เข้าใจ
สิ่งที่สำคัญ ผมต้องบอกพี่ว่า มันต้องผ่านการรับรอง เคมีจากห้องแลบก่อน คือเคมีตัวนี้มันมีการ test หลายอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็นกราไฟต์โมลิบดินั่มสังกะสีเทฟลอน
ค่ะ
สารเหล่านี้มีหลายอย่างครับที่ test อย่างเงี้ย แต่ไม่ผ่านการรับรองนะครับ ผมบอกก่อน ไม่ผ่านห้องแลบนะ
แล้วหยุดแค่ตรงนี้
อ่านะ
ขอบคุณนะ
ครับทีนี้
ที่เป็นคดีความนะ